เอาแล้วครับผมก็ขอกราบสวัสดีทุกท่านนะผมอยู่กับผมใช่นะครับนี่ก็อยู่กับผม วินิซิอุสนี่ไงแล้วผมเป็นวินิซิอุสไง นะผมเราก็อยู่กันในแบบที่มีชื่อว่าอันนั้นแหละเดี๋ยวขึ้นให้อันนั้นแหละนะครับคนดูก็นะครับเราก็เป็นนักบอลอันดับหนึ่งของโลกนั่นเองนะครับผมแบบผมใครหน้าโรนัลโดอะไรเงี้ยตำนานอะไรเงี้ย ปึ๊บเราได้บอลแล้วและนี่อ่ะแล้วหลบ double แล้วก็ชูตปั้งนี่อุ้ยโกเซฟไปเหี้ยยังเหนียวเลยนึกว่ามานูเอลนอยเออร์นี่ โอ้ย เฮ้ยฝั่งนี้ได้บอลว่ะเฮ้ยเราโดนลุมแล้วเนี่ยเราโดน3-2นะ นี่อ่ะแล้วกลัวเราเซฟไหม เราอยู่ประเทศอะไรวะเมื่อกี้ไม่ได้ดูเหมือนกันหยิบมาก็ไม่ได้ดู เฮ้ยเพื่อนผมโดน tackle ว่ะนี่ไงไอ้เหี้ย สวยสวยมันยิงโง่นะครับมันยิงไม่เก่ง เราตึงอยู่ครับเราตึงอยู่โอ้โคตรแบกอะจังหวะนั้น ฟึบ ชิบหายละส่งบอลยังไงให้เข้าโกนี่ไงแล้วเพื่อนผมมาจังหวะนี้เพื่อนผมปั่นนี่ไงโอ้โหโกแม่งเซฟโกแม่งเหนียวโกแม่งอันตราย สไลด์นี่ ปาดนี่โค้งโค้งเลยนี่ไง โคตรเท่วินิซิอุสกู เอ๊ะวินิซิอุส ปึ๊บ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 เราได้บอลก่อน โอ้ยอีเหี้ยแม่งหลบมันหลบผม นี่อะผมมาแล้วผมมานี่แล้วผมชูดเลยแล้วผมยิงเอาเฮ้ยเฮ้ยผมโดนสกัดดาวรุ่ง เฮ้ยเฮ้ยนี่ไง ปัง แล้วอย่างโค้งนี่ สู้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  สู้ โอเคครับเรารีตัวมาเปลี่ยนฟงเปลี่ยนฝั่ง อยากเป็นโกอ่ะ อยากเล่นโกอ่ะคนดู อยากเล่นโกอยากเล่นโกแต่ผมได้เป็นโก มา ยิงมาเลยน้อง กูนี่คมละแบบกูเป็น goalkeeper อันดับหนึ่งของโลกจังหวะนี้ นี่ละนี่อ่ะ position อย่างดี วิ่งออกไปตัดบอลนี่อ่ะ อย่างสวยอ่ะ ยิงดิยิงดิ นี่ออกมาตัดบอลอ้าวเฮีย โรนัลโดอ่ะกด E นี่อ่ะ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  เฮ้ยอย่ายิงเลยนี่อ่ะแล้วนี่อ่ะบล็อกเลยบล็อกเลย นี่อ่ะแล้วผมวิ่งมาข้างหน้าเลยแล้วน่ะมันเลี้ยงเข้ามาปุ๊บนี่อ่ะกูเตะออกเลย นี่ไงนี่ไงแล้วกูตึงไง เฮ้ยมันจะยิงมันจะยิงเฮ้ยจะปุ๊บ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 เอ้าเฮีย เอาเฮียบอลเอ้ยเฮียบอลกระจอกบอลเนี่ย เดี๋ยวนี้นี่นี่อ่ะแล้วนี่อ่ะเอ้าเฮ้ย เฮ้ย แขนสั้นคนดูแขนสั้นนี่อ่ะแล้วผมวิ่งเข้าในโกอ่ะ เฮ้ยมันเปิดมามันเปิดมานี่อ่ะผมกระโดดรับนี่ ปาไปเลยนู่นสุดขอบฟ้า ฟิว นี่อ่ะปาเข้าโกโอ้เกือบเข้านิดเดียว <laughs> มึงป้าเออมึงป้าแข่งกูเหรอเฮ้ย เฮ้ยชิบหายละ ยิง position ดีๆครับปึ๊บนี่อ่ะเซฟวิ่งออกมาตัด ปึ๊บนี่อ่ะเพื่อนกูวิ่งเพื่อนวิ่งไปเพื่อน นี่อ่ะนี่อ่ะ ยิงมาดิยิงมาดิยิงมาดิยิงเข้ายิง ปึ๊บนี่อ่ะแล้วก็วิ่ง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 ออกมาตัดนี่อ่ะ เก่งเกินนี่อ่ะ ดูไว้นะครับดูไว้ดูไว้ เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยยิงยิงเหรอยิงเหรอแล้วก็วิ่งแล้วก็วิ่งออกมานี่แล้วก็วิ่งออกมานี่ไง นี่ครับบอลไปข้างหน้าแต่เพื่อนเราก็วิ่งมาถอยมาทำไมก็ไม่รู้นะผมนี่อันดับหนึ่งของโลกแล้ว ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่ไงแล้วบล็อกแล้วก็วิ่งออกมาข้างหน้าแล้วก็วิ่งออกมาแล้วก็กันนี่ไงคนดูคิดเอาผมนี่เก่งขนาดไหน ไม่เคยเสียสักลูกนี่ไงแล้วผมเอ้าเหี้ยแขนสั้นเอาโชคดีมันยิงไม่โดน ชิบหายแล้วคนดู เออนี่ไงผมเก่งเกินนี่นี่อ่ะนี่อ่ะ นี่แล้วผมบล็อกหมดแล้วผมบล็อกหมด นะวิ่งเข้ากรอบเขตโทษมาผมเตะทิ้งหมดแค่นั้นแหละ เอาดิเอาดิ อึ๊บเซฟนี่ไงเหนียวขนาดเนี้ยไม่มีอีกแล้วเอาจริงเฮ้ย นี่ไง นี่ไงไหวแล้วพี่ปะน้องนี่ไงนี่ไงแล้วเซฟยังเหนียวอ่ะ นี่ไงเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ ไอ้เงี้ย ผมเซฟ10 ลูกเลย มา เฮ้ยมันเอาอีกแล้วมันยิงมันจะยิงมันยิงเหรอนี่ไงแล้วผมเอ้าเหี้ยแขนสั้น เอ้า เนี่ยแล้วผมได้บอลเนี้ยแล้วผมหลบนี่แล้วผมยิงปั้งอย่างสวยโค้งเอาไม่เข้า คนดูจบแล้วคนดู โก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 รับโกโกโกเซฟเอ้าเหี้ยมึงเตะมาทำไมไม่เป็นไรคนดูปึ๊บปึ๊บเอ้าเหี้ยมันโดนสไลด์ฟาวจานฟาว โอ้คนดูไม่เป็นไรยังได้อยู่ เอาโอ้กระจอก ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่อ่ะหลบเอ้าเหี้ย สวยสวยเพื่อนสวยเพื่อนเอาเลยเพื่อนชิปชิป มึงยิงเป็นไหมเอาไม่เป็นไรรับจ็อบเอง เอาเพื่อนเพื่อนเพื่อนเอาได้เอาเพื่อนโอ้เพื่อนเพื่อนกูจบแล้วเพื่อนนี่อ่ะ ปึ๊บปึ๊บนี่แล้วผมจังหวะปึ๊บปึ๊บนี่ผมปึ๊บปึ๊บโอ้ผมโดนสไลด์สไลด์หนอนเฮ้ยเฮ้ยโกโกโกกูเออเฮ้ยโกกูโกกู เฮ้ยเฮ้ยโกโกโก ไอ้ที่น้อยเออกู ยิงกันไป เอาเป็น player ดีกว่านะ เรามี GK ละ พวกตุรกีอะเราก็เป็นแบบ ผมเป็นเนี่ยแฮร์รี่เคนเนี่ยแฮร์รี่เคนก็กับแฮร์รี่แม็กควายนะเอาเย่แม็กควายไม่อยู่เอาเย่แม็กควายเป็นโกละ ล่าสุดแล้วเมื่อกี้ โอ้โหเย่แม่งสไลด์ตัดหน้าผม เฮ้ยมัน dribble ไปแล้วเสียบเสียบไอ้เหี้ยเสียบไม่ทันโกโกเซฟสวย ยิงเลยยิงแม่งเลยเหี้ยไม่ไหวแล้วยิงแม่ง โอ้เหี้ยแม่งเซฟอะ ปึ๊บ ปึ๊บ อ้าวอ้าวอ้าวนี่ไง เพื่อนกูเอาจัด assist by มาวินคนดูก็คิดเอาเก่งแค่ไหน ปึ๊บนี่ไงผมก็โดนหม่งนี่เข้าเลยแล้วเอา dribble แล้วสวยดิ ยิงเลยจังหวะเนี้ย ปั้ง เข้า เอาเฮ้ยกูเอา บอลกูกลางอากาศ เอา เอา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 เฮ้ย เอาเอาเอาสู้ อ๋อสู้ นี่แบบ เอาเหี้ยบอลแม่งกลางอากาศ เหี้ยบอลแม่งค้าง เอามัน dribble ไปแล้วเมื่อกี้เห็นปะเห็นปะเห็นแล้วก็เสียบอ่ะ นี่ไงแล้วยิงกันสายเลยปั้งยิงโค้งเข้ายังสวยสู้ ชีวิตจริงทำได้นะครับทำได้แต่ในเกม เนี่ยเลี้ยงไปหน้าโกเลยเอาไม่เข้าไม่รู้ยังไงละ แฮร์รี่สู้ สู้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  แล้วผมพักอกเอาเฮียไม่ถึง ปึ๊บปึ๊บผม dribble ปั้ง สู้ เก่งแค่ไหนก็แล้วสู้ รอเนี่ยปึ๊บปึ๊บปึ๊บแล้วมันก็ตอกส้นมัน dribble ไปแล้วนี่สไลด์เอาเฮีย นี่ไงแล้วโกกูเหนียวโกกูอย่างฟุกอะ สไลด์เฮียโกโกเฮียโกโกกูอย่างเวอร์อะอย่างนี้แหละโกที่ฉันต้องการ ปักยิงมาเลยเฮีย ไม่กลัวนี่อะเฮ้ยกูนี่แฮร์รี่เคน ไอ้เหี้ยกูนึกว่ากูเล่นกูนึกว่ากูเป็นฮาแลนด์แล้วไหนเหี้ย ยิงตรงไหนก็เข้าเนี่ยปึ๊บเนี่ยเข้า ยิงตรงไหนของแบบก็เข้าเอาจริง ไอ้เหี้ยอย่างคมอ่ะ โกเคลี้ยงมาเคลี้ยงมาโกโกสวยโกเหี้ยมึงเคลี้ยงเข้าโกฝั่งนู้นเลยไหม ปึ๊บนี่แล้วผม dribble แล้วผมชูตเอาเหี้ยแม่งบล็อกแม่งบล็อก ปึ๊บปึ๊บปัง เหี้ยแม่งอย่างเอา ผมต้องใช้สูตรละปึ๊บปึ๊บโอ้ยผมโดนเสียบ ไม่เนี่ยผมจะส่งให้เพื่อนนะส่งไม่ทันครับ โกนี่ไงแล้วโกกูวิ่งออกมาเอาบอลเนี่ยแล้วโกกูเคลี้ยง นี่โกกูมาจัดโกกูเคลี้ยง เยสเคลี้ยงอย่างดีเลยแต่เข้าตาศัตรูเอ้าเหี้ยกูฟาวเลย กระโดดปึ๊ก โกกูโง่ครับ เนี่ยกูเจอเรียวเนียวเมสซี่อังกฤษเรียวเนียวนี่ไงแล้วกูเสียบแม่งเลยแล้วกูยิงจากระยะนี้แหละเหี้ย นี่อ่ะอ้าวไม่เข้า อุตส่าห์เกือบเท่นะเมื่อกี้บอลสีฟ้าด้วย อะไรมึงกดง้างแล้วมึงจะได้อะไรโกกูเซฟดิ มึงออกมาเอาบอลนี่มึงเดินออกมาเอาบอลเอาไอ้เหี้ยโกกูเป็นบอทไปแล้ว ในเวลาส่งให้เพื่อนครับมันต้องส่งให้เพื่อนแล้วไม่ได้ละปาดไป เพื่อนกูเอาเพื่อนเก็บเพื่อน นี่ไงแล้วผมส่งให้หน้าเป้าอย่างแฮร์รี่เคนนะผมเป็นแฮร์รี่แม็กควายที่ดีนี่ไงเพื่อนกู dribble มาแล้วเพื่อนกูยิงไอ้เหี้ยโกแม่งเหนียวเฉยเหี้ย ไอ้เหี้ยมึงยิงโง่แล้วโกไม่ได้เหนียวเอ้ยมัน dribble ไปแล้วไอ้เหี้ยมาส่งให้เพื่อนไม่ใช่ บอลอยู่ไหนเนี่ย มึงวิ่งไปมึงเอาให้ได้นะเว้ย นี่ไงกูเอาเองละมันต้อง ไอ้เหี้ยกูโดนเกียนเฮ้ยมัน dribble ไปแล้วมึงสไลด์สวย เฮ้ยมึง dribble มึง dribble เอ้ยได้อยู่ยิงแม่งเลยตรงนี้ละเอ้ยไอ้เหี้ยแม่งสไลด์ผมโกเซฟ ปึ๊บนี่แล้วกูสไลด์ดัก เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหไม่ไหวแล้วคนดูผมต้องว่าเป็นโกแทนละ มาผมเป็นโกแทนละ โกอิงแลนด์ใครวะเฮียผมจะไม่ให้โดนพลิกนะครับผมเป็นโกที่ดี ยิงมานี่ไงผมวิ่งออกไปตัด ปึ๊บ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 เอ้ยเฮ้ยเฮียแม่งบอลอยู่ไหนบอลอยู่นู่น นี่ยิงมาเฮ้ยเฮียแม่งโอ้โหแม่งโค้งเลยครับ ได้อยู่ได้อยู่ส่งเป็นไหมชิบหายไอ้เหี้ย เฮ้ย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  มึงกดผิดปุ่ม มึงยิงมาดิแล้วกูเซฟแล้วกูพร้อมไอ้เหี้ย เนี่ยแล้วกูเอาจริงโอ้ I am the best นี่แล้วหัวเราะแบบภาษาญี่ปุ่นวิวดิเนี่ยวิววิววิว เนี่ยแล้วหัวเราะสไตล์ญี่ปุ่นไง W มึงยิงมาดิ นี่ไง แล้วกูไม่ต้องไอ้เหี้ยกูฟาวตัวเอง กูทำทีมตัวเองฟาวไอ้สัตว์ นี่ไงแล้วกูออกไปตัดบอล นี่ไงเหี้ยกูไม่ยอม อย่างน้อยก็เสมออย่าแพ้เลย นี่ไงเหี้ยแล้วกูเอ้ยสวยสวยสวยเพื่อนสวย ไอ้เหี้ยร่วมแรงร่วมใจกันบล็อกสวยสวยเพื่อนสวยยังได้อยู่เพื่อนยังได้อยู่เพื่อน เฮ้ย score to win ว่ะเหี้ย overtime overtime มึงยิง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 มันมึงยิง score to win ไอ้สัตว์กูเป็นโกที่ดีกูจะไม่ทำให้ทีมแพ้มึงยิงอะไรมึงเนี่ย ไอชิบหายแล้วคนดูไอ้เหี้ยผมจะไม่ทำให้ทีมแพ้คนดู กดดันกดดันจัด ปึ๊บเซฟเซฟเซฟ เอ้ยยังได้อยู่ยังได้อยู่ ออกไปเฮ้ย score to win แล้วอ่ะคนดูแม่งยังเสียวอ่ะ เฮ้ยยังได้อยู่ยังได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ เฮ้ย ตามวิธีแพ้8-7เนี่ย